ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันที่ 26 มกรานะคะ เราก็เดินกันอีกแล้วนะคะ ค่ะ 12.40 น.ค่ะ หิมะตกปรอยๆ แต่ไม่หนักมากนะคะ เราจะเดินเข้าไปที่เซ็นทรัลกันนะคะ ในเมืองค่ะ ไปดูคอนเสิร์ตค่ะวันนี้นะคะ คลาสสิกคอนเสิร์ตคุณลุงซื้อตั๋วดูคอนเสิร์ตแล้วค่ะ อากาศดี วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ตั้งแต่มาอยู่ Tromsø เราเห็นแสงคิดถึงทุกๆคนนะคะ ลูกหลานเหลนแม่อาลีเพื่อนๆพี่ๆขอให้ทุกคนมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีนะคะ bye bye ค่ะ bye bye ค่ะ
Bye bye.
ไปรุ่นกันค่ะ
Hello.
ค่ะก็เข้ามาใน hall แล้วนะคะ ที่จัดแสดงคอนเสิร์ตค่ะ คนเยอะมากค่ะ คนเยอะมากๆนะคะ Chanya กับคุณลุงก็จะเข้าไปในห้องแสดงคอนเสิร์ตแล้วนะคะ เพื่อนๆคิดถึงทุกคนนะคะ
Hello.
สวัสดีค่ะ bye bye
See you.
ฮัลโหล